ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
อาจารย์ครับ ต้นคิดมีข้อสงสัยอยู่อย่าง สรุปแล้วโอโซนนั้นดีจริงหรือเปล่าครับ เพราะบางคนบอกว่าโอโซนเป็นแก๊สที่มีประโยชน์ แต่บางคนก็บอกว่าโอโซนเป็นแก๊สที่ให้โทษ
โอโซนมีทั้งประเภทที่เป็นประโยชน์และมีทั้งประเภทที่เป็นโทษนะคะ โอโซนชั้นบน พบในบรรยากาศชั้นสตราโทสเฟียร์ซึ่งเกิดโดยธรรมชาติ โอโซนชั้นบนนี้ก็มีประโยชน์ เพราะช่วยกรองรังสี ยู วี ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ให้ผ่านลงมายังโลกมากเกินไปนะคะ ส่วนโอโซนอีกประเภทหนึ่งคือโอโซนผิวพื้น พบที่บรรยากาศชั้นโทรโพสเฟียร์ทำหน้าที่เป็นแก๊สเรือนกระจก ส่งผลให้อุณหภูมิของอากาศสูงขึ้น และยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพมนุษย์ด้วยค่ะ
การเพิ่มขึ้นหรือลดลงของโอโซนประเภทต่างๆ ส่งผลอะไรตามมาบ้างครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี